นั่งแบบคนมีความสุข ความสุขนี่เราแต่งได้นะไม่ใช่ว่าแต่งไม่ได้ เรา ถ้าความสุขเราแต่งไม่ได้การทำบุญก็ไม่ได้ความสุขการทำบุญก็คือแต่งกายแต่ง ใจของเราให้มีความสุขนั่นเอง แม้แต่สวดมนต์ไหว้พระก็คือการแต่งกายแต่งวาจาของเราให้เรียบร้อย กลายเป็นคนดีคนงามคนเรียบร้อย กลายมาเป็นให้เกิดความสุขเกิดความเย็นใจ มันอาศัยสิ่งเหล่านี้แหละที่จะได้ความสุข ไม่ใช่อยู่เฉยๆก็ได้ความสุข เพราะฉะนั้นการสมาทานศีลก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่ารักษาแต่ศีลที่ท่านบอก ความจุดประสงค์มุ่งหมาย ให้เรารักษากายของเราเนี่ยรักษาศีลรักษาตัวของเรานี่เอง กลัวกายของเราจะ ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะนำทุกข์นำโทษนำเวรนำภัย มันเกิดขึ้นแก่เราเพราะฉะนั้นพระองค์ผู้ ทรงพระเมตตา ทรงกรุณาสงสารพวกเราพระองค์จึงได้ชี้บอก พาให้เราทั้งหลายรักษากายของเรา ไม่ให้กายไปทำโทษ ทำกรรมมันเป็นโทษ รักษาวาจาคือคำพูดของเรา เมื่อเราจะพูดก็พูดได้แต่ให้พูดเรื่องที่มีประโยชน์ พูดเรื่องความสัตย์ความจริง สิ่งที่บังเกิดประโยชน์ทั้งเราผู้พูดและผู้ฟัง การพูดอย่างเช่นนี้พระพุทธเจ้า เป็นควรทำถ้าพูด สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ เราควรละ เพราะฉะนั้นการรักษาศีล ก็คือการละ สิ่งที่ไม่ดีและการรักษาสิ่งที่ดีคือมนุษย์สมบัติของเรา ตัวของเราคืออัตภาพร่างกายพร้อมด้วยวาจาพร้อมด้วยจิตใจนี้ เป็นคุณสมบัติเรียกว่ามนุษย์สมบัติ ถ้าหากเราทั้งหลายรักษาดีแล้ว ใช้การใช้งานได้ประโยชน์มากทีเดียว แต่ถ้าเราไม่รักษา ไม่คุ้มครองไม่ระมัดระวังไม่ดูแลแล้ว เราใช้กายของเราไปในทางที่ผิด ให้เกิดโทษเกิดทุกข์แก่ตัวเราเอง อย่างนี้มีอยู่จำนวนมากในโลกของเราเนี่ยเรามองเห็นได้บางคน ใช้กายไปในทางผิดผิดได้รับทุกข์รับโทษเห็นมากต่อมากไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเองไม่เกิดประโยชน์แก่ วงตระกูลพี่น้องตลอดถึงบ้านเมืองนี่คนที่ใช้กายใช้วาจาใช้จิตใจไปในทางที่ไม่ดีในทางที่ผิด ปัญญาคือความเห็นรู้จัก โทษอย่างนี้ว่าเป็นโทษตามความเป็นจริง เรียกว่ามาอบรมเข้าวัดได้สติได้ปัญญาได้ความรู้ ไม่ใช่เข้าวัดเปล่าๆจำไว้ให้ดี มีตัวอย่างมามากแล้วใช้กายไม่เป็นประโยชน์ใช้วาจาไม่เป็นประโยชน์ เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายกระทบกระเทือนกันตลอดถึงทะเลาะวิวาทกัน จะได้ความสุขตรงไหนเราคิดดูตรงนี้แต่ทุกข์นี่ ให้ตรองดู คือเราใช้มนุษย์สมบัติคือกายของเราในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ทีนี้เราหันมา ผู้ที่ใช้กายให้เกิดประโยชน์นี่ ก็มีมากเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีมีให้ดูตัวอย่างได้ในโลกนี้ คือคนดีทั้งหลาย มีอยู่ในโลก ไม่ใช่ว่าไม่มี ในวันนี้เราทั้งหลายมาใช้กายให้เกิดประโยชน์นี่ ที่เราใช้ มาวัดมากราบพระทำบุญให้ทานนี่แหละเป็นกิริยาที่ทำให้เกิดประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศล เพราะฉะนั้น ถ้าเราฝึกหัดอบรมจิตใจของเรา รักษากายของเรารักษาวาจาของเรารักษาจิตใจของเราเรียกว่ารักษาศีล ตัวอย่างเช่นว่าข้อที่หนึ่ง รักษากายไม่ให้ไปเบียดเบียนชีวิตเขา ของผู้ที่มีชีวิตที่รักชีวิต ไม่ว่าใครไม่ว่าสัตว์ทุกชนิดทุกประเภทล้วนแต่รักชีวิตของตัวเองทั้งนั้น นี่ เพราะฉะนั้นเราก็รักชีวิตของเราถ้าใครมาเบียดเบียนเราแล้ว เนี่ยเราก็รู้สึกว่า ผู้เบียดเบียนเนี่ยโหดร้ายทารุณเป็นศัตรูไม่เป็นมิตรกันเลย นี่ไม่เป็นมิตรกับเราเลย ทีนี้ถ้าเราไปเบียดเบียนเขาล่ะเราก็เป็นศัตรูไม่เป็นมิตรกันเลย สร้างเวรสร้างภัยมาอย่างนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ละเว้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง การลักขโมยฉ้อโกง เบียดเบียนทรัพย์สมบัติของกันและกันอันนี้ก็เป็นการทารุณโหดร้ายเหมือนกัน กับผู้ที่เจ้าของเขาหามาได้ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยวิชาความรู้จึงได้มา แล้วผู้ไปโกงเอาขโมยเอาลักเอา นี่ เพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายถ้าจริงอยากได้ก็ได้เพราะของเหล่านั้นมีขายอยู่ตามร้านตามนี้อยู่ทั่วไป เราฝึกหัดมีความรู้มีการมีงานทำมีเงินมีทองแล้วแลกเปลี่ยนซื้อขายกันมาโดยทางที่ชอบอย่างนี้ก็เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบนี่คนมีปัญญา ได้มาอย่างนี้ไม่มีเวรไม่มีภัยแต่ชีวิตอยู่ได้ไม่ลักขโมยกันเราก็มีเพื่อนที่ดีอยู่ร่วมกันด้วยคนดีหมู่บ้านที่ดีก็มีความสุข นี่หนทางแห่งความสุขพอมองเห็นได้ คือทางไม่ลักขโมยกันให้เกิดความสุขมากทีเดียว ข้อที่สาม ไม่ล่วงละเมิด <coughs> สิทธิสามีภรรยา ที่อยู่ร่วมกันไม่คบชายอื่นหญิงอื่น นอกจากภรรยาของเรา <coughs> ข้อนี้ถ้าเราภาวนาตรวจตรองดูแล้ว มันเป็นจริงๆที่พระพุทธเจ้าไม่ให้ห้ามไม่ได้ความสุขเลยไม่ใช่เรื่องจะทะเลาะกันผิดกันวิวาทกันตลอดถึงประหัตประหารกันอยู่ด้วยกันร่วมกันไม่ได้อยู่ด้วยกันดีๆแต่รักใคร่กัน จนตกลงกันร่วมแต่งงานด้วยกันแต่อยู่ดีๆก็ไปคบหญิงอื่นชายอื่นขึ้นมาอีก ใครจะดีใจลองคิดดูที่ถ้าเขาทำก็ดีเราทำก็ดี ไม่เป็นธรรมเลย ไม่เป็นความดีเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าว่า เมื่อเราต้องการแล้วก็แต่งงานสู่ขอด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันพอแล้วอย่าละโมบโลภมาก มันก็ แค่นั้นแหละ มันวิเศษวิโสไปถึงไหนแล้วมีแต่โทษมากทะเลาะกันมากมีเรื่องมีปัญหามาก เพราะฉะนั้นข้อสามนี่พระองค์เห็นโทษเห็นภัยอย่างนี้ให้พุทธบริษัทผู้ต้องการความสุขต้องการความสงบพยายามเลิกละเว้น หรือ บุคคลที่อยู่ในปกครอง อยู่ในปกครองไปล่วงเกิน ถึงแม้ว่า นี่เขามีผู้คุ้มครองมีพ่อแม่ปกครอง เมื่อ ต้องการแล้วก็ให้สู่ขอตามที่ถูกต้องถ้าไม่สู่ขอกันไปคบกันเองโดยละเมิดโดยไม่ คำนึงถึง อันดีงามจริยาเรียกอาจารย์ยาในศีลธรรมอันดีงาม ขนบธรรมเนียมอันดีงามมันก็นำทุกโทษนำความเสื่อมเสียมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นธรรมเนียมอันดีงามชาวพุทธจึงมีการสู่ขอกัน ผู้เฒ่าผู้แก่พิจารณาสมควรเหมาะสมแล้วนี่อันนี้งามมาก ที่ทำประเพณีของเรา บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเราพาประพฤติปฏิบัติมา เราควรรักษาไว้ในข้อ3ข้อนี้ ข้อที่4การพูดเกี่ยวแก่วาจา ไม่ให้พูดเท็จพูดคำไม่จริง มีหลักที่พระพุทธเจ้าสังเกตพระองค์ได้ตรัสรู้เห็นแล้วว่าคนพูดเท็จได้แล้วจะทำความชั่วอย่างอื่นก็ได้นี่ เพราะฉะนั้นคนพูดเท็จจะฆ่าสัตว์ก็ได้ลักทรัพย์ก็ได้ประพฤติผิดจากกามก็ได้ เพราะพูดเท็จชอบเท็จชอบพูดปด พูดคำไม่จริงนี่เพราะฉะนั้นเสียหายมากข้อที่สี่ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องการความสงบต้องการความสุขไม่มีเวรไม่มีภัยอยู่ร่วมกันมีความสุขแล้ว หัดพูดแต่คำจริง คำที่มีประโยชน์ คำที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ผู้ฟังแล้วได้รับประโยชน์นี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า เครื่องดื่ม ทำให้หลงลืมสติมึนเมาสติตั้งตัวเนื้อตั้งตัวกิริยามารยาท เคลื่อนคลาดจากผู้ดี ทำความเสียหาย ให้แก่ตัวเองและแก่ โลกทั้งหลายด้วย เพราะเหตุใดเพราะคนมึนเมาแล้วย่อมทำขาดการไตร่ตรองขาดการพินิจพิจารณาตัดสินใจง่ายๆด้วยความมึนเมา สามารถจะทำกรรมอันอื่นได้หลายอย่าง คนที่ทำกรรมชั่วทั้งหลายโดยส่วนมากแล้วชอบไปดื่มให้มึนเมาแล้วจึงจะทำได้ ถ้าสติดีๆอย่างนี้ทำไม่ได้ มีความละอายความรู้สึกกลัวขึ้นมา ถ้ามึนเมาแล้วทำได้ด่าได้ตีได้ลักขโมยปล้น ทำประหารกันได้เพราะมึนเมา นี่พระองค์เห็นโทษอย่างนี้ตลอดถึงเป็นเหตุให้เกิด โรคภัยต่างๆเพราะฉะนั้นชาวพุทธของเราควรละควรเว้นไม่กระทำมารักษากายรักษาวาจารักษาจิตใจของเราให้เรียบร้อยดัง